หน้าอ้วนนะอย่ามัวแต่ไปฉีดสลายไขมันนะคะเพราะว่าถ้าหน้าเธอไม่ยกนะถ้าหน้าเธอไม่ยกนะยังไงเธอก็ไม่สวยขึ้นหรอกนะคะมีหลายคนนะเขาก็มีปัญหาเรื่องหน้าอ้วนหน้ากลมนะคะแล้วก็อายุเยอะนะ30ขึ้นไป30 40 50นะยิ่งอายุมากขึ้นหน้ามันก็ยิ่งห้อยมากขึ้นนะคะพอเวลาที่หน้าเธอห้อยอะค่ะมันก็จะเป็นแบบไขมันน่ะมันก็กองอยู่แถวๆตรงนี้ใช่ไหมก็ไขมันกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมยิ่งบางคนหน้าอ้วนด้วยอ่ะมันก็จะใหญ่ๆทั้งหน้าเลยนะครับพอคนไข้เห็นว่าหน้าตัวเองน่ะมันอ้วนๆนะครับ เวลาคนไข้คิดนะแบบยังไม่มีความรู้นะครับอ้วนเท่ากับอะไรอ้วนเท่ากับไขมันไขมันเท่ากับอะไรเท่ากับฉีดสลายไขมันนะคะแล้วก็ไปตระเวนฉีดสลายไขมันนะซึ่งจริงๆแล้วการฉีดสลายไขมันมันก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ต้องรู้นะว่ามันลดลงประมาณ10 ถึง 30% เท่านั้นนะคะไม่ได้ลดเยอะอย่างที่เราเข้าใจหลักๆคือถ้ามันผสมตัวที่ช่วยกระชับผิวด้วยมันก็จะทำให้ผิวมันดูกระชับขึ้นนะทำให้มันดูดีขึ้นนะแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่หลายคนไม่รู้นะครับนอกจากเป็นการฉีดสลายไขมันแล้วอ่ะการฉีดฟิลเลอร์ยกหน้านะครับการฉีดฟิลเลอร์ให้หน้ายกน่ะมันจะทำให้หน้าโดยรวมอ่ะมันดูสวยกว่าการไปฉีดสลายไขมันอย่างเดียวนะคะเวลาที่เราอายุมากขึ้นกระดูกเรามันทรุดนะพอกระดูกเรามันทรุดน่ะหน้าเราก็จะตกลงมานะอย่างเงี้ยตกลงมาอย่างเงี้ยทำให้หน้าเรายิ่งดูอ้วนนะดูอ้วน ดูใหญ่ดูมีไขมันเยอะ ฉะนั้นเนี่ยการฉีด เสริมกระดูกนะโดยเฉพาะบริเวณกระดูกเบ้าตาแถวๆนี้นะการฉีดยกหน้านะแล้วก็การฉีด ตามเส้นเอ็นเสริมแนวเส้นเอ็นนะการฉีดเสริมบริเวณกระดูกทรุดตรงนี้แล้วก็การฉีดขมับนะฉีดขมับเนี้ยแล้วก็ฉีดใต้โหนกแก้มมันเป็นการดึงหน้าเธอขึ้นอย่างนี้เห็นไหม มันเป็นการดึงหน้าเธอขึ้นมาอย่างนี้พอมันดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะหน้ามันก็เธอมันก็ดูเรียวขึ้นเห็นไหมคะหน้าเธอก็ดูเรียวขึ้นบางคนอาจจะไม่ต้องฉีดสลายไขมันเลยก็ได้นะแต่ว่าหน้าเธอมันก็จะดูเรียวขึ้นนะยิ่งเธอน่ะนะยิ่งบางคนเวลาไขมันเยอะๆตรงนี้ค่ะไอ้ตรงร่องน้ำหมากตรงนี้ค่ะมันยิ่งดูชัดเพราะว่ามันมีไขมันมาสะสมตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเธอฉีดยกหน้าแล้วเธอก็เติมคางด้วยนะเติมคางให้มันยาวออกมานะยาวออกมาแล้วก็แก้ไขไอ้บุ๋มๆแถวเนี้ยบริเวณร่องน้ำหมากตรงเนี้ยหน้าเธอก็จะละมุนเรียบไปอย่างเงี้ยค่ะนะคางยาวขึ้นหน้าดูละมุนเรียบขึ้นข้างบนก็ดึงขึ้นทำให้ไขมันตรงเนี้ยมันดูเหมือนน้อยลงนะแม้ว่าไขมันอาจจะไม่ได้หายไปไหนก็ตามนะแต่ว่าโดยรวมมันก็ดูสวยขึ้นนะดีไม่ดีสวยมากกว่าการสลายไขมันอีกเยอะนะเธอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณายกหน้าให้มันตึงก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฉีดสลายไขมันแต่ถ้าใครใจร้อนจะฉีดสลายไขมันเลยก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะคะแต่อย่าลืมฉีดยกหน้าแค่นี้นะคะบ๊ายบาย